นัดอยู่ที่ร้านนี้โคโกโระนะครับเป็นร้านหมูทอดทงคัตสึเปิดใหม่ นี่ แบบทอดมาแบบดูฉ่ำๆโอ้โห
ร้อนใช่ไหม
ร้อน นี่น้ำซุปเป็นซุปอะไรครับ
มันเป็นซุปสูตรลับเลยอ่ะเดี๋ยวมายกให้ไหม
โอ้ยเดือดมากโอ้ยโอ้ยมันจะร้อนแล้ว
ไม่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แต่มัน
โอ้โห วันนี้คือฝนตกแบบหนักมาก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่ง August นะน่าจะมากินร้านอาหารเปิดใหม่ วันนี้นัดอยู่ที่ร้านนี้โคโกโระนะครับ เป็นร้านหมูทอดทงคัตสึเปิดใหม่อยู่ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ด แล้วก็ร้านนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นร้านของรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้องที่ บี บี เอ ก็เลยแบบว่ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มากินดูว่าเออ มันเป็นอะไรยังไง แล้วเราขึ้นไปดูร้านเลยว่าเออหน้าตาร้านเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้นัดก็มาครั้งแรกเหมือนกัน บอกให้เลยว่าเออเจ้าของร้านน่ะสวยมาก สวยมากแต่ไม่รู้โสดหรือเปล่า ถึงร้านแล้ว ปึ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีครับโห ร้านสวยมาก เหมือนอารมณ์แบบว่าอยู่ในญี่ปุ่น แล้วก็โอ้โห นี่เราเป็นลูกค้าคนแรกเลยป่ะครับเนี่ย โอ้โหจริงๆไม่ใช่ลูกค้าหรอกเป็นสื่อแรก เพราะว่าวันนี้เป็นรอบสื่อ ก็เลยพาทีม Eatguide มาถ่ายด้วย อันนี้เป็นน้องสมายนะครับรุ่นน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวยไหมสวยไหมโอ้โห สวยมาก อยากรู้ว่าเออร้านร้านนี้อะไรมันเป็นมายังไง ที่อ่านมารู้แค่ว่าเป็นเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านคือใช้พวกลูกแพรใช่ไหมจากเมืองญี่ปุ่นเป็นแพรสีทองด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือถ้าสังเกตจากโลโก้เราอ่ะมันคือ derive มาจากลูกแพรร้านเราก็คือเหมือนได้สูตรมาจากเมืองนิงาตะประเทศญี่ปุ่นแล้วเป็นขึ้นชื่อเรื่องลูกแพรสีทอง
อืม อ๋อ
ฉะนั้นเราอ่ะ import ลูกแพรสีทองเนี้ยมาเพื่อมาเป็นวัตถุดิบหลักของโคโกโระเพิ่มรสชาติความหวานความเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะให้มันกลมกล่อมมากขึ้น
อืม ความนุ่มได้ไหม
ความนุ่มใช่
แล้วแบบอย่างร้านเนี้ยตกแต่งเองคอนเซปต์เองอะไรเองเลยไหม
ใช่ก็คือเราอยากให้ร้านเนี่ยมันดูมินิมอลแต่ว่ายังมีความ playful branding ของร้านเราจะมีสีส้มสีเหลืองสีเขียว
อืม อืม
มาเพิ่มความสนุกสนานให้มันดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้นไม่ให้มันจำเจจนเกินไปอะค่ะแต่คงความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแท้
แต่ว่าวันนี้เมนูที่ส่งมาคือเยอะมาก
ๆใช่
ทั้งเนื้อทั้ง
ให้จัดเต็มเลย
หมูทั้งอะไรอย่างเงี้ย แนะนำอะไรเด็ดสุดที่นี่ต้องลองถ้าเกิดให้เลือกเลือกกินวันนี้สามอย่าง
เด็ดทุกอย่าง อ่ะสันใน
สันใน
คัตสึชีส
อ่าคัตสึชีส
แล้วก็อุ้ยแนะนำหมดเลยไม่รู้จะแนะนำยังไงดีแล้วก็ซีฟู้ดก็ดีเพราะเราใช้สดใหม่มาก
โอเคซีฟู้ดแล้วเห็นมันมีแบบอะไรอะยูคัตสึ
อืม ใช่มีเกี๊ยวคัตสึแนะนำเหมือนกัน
แต่ว่าไม่อยู่แต่ไม่อยู่ใน top three
คือก็อยู่คือมันเยอะไปหมดเลยอะ
โอเคก็คือสันในซีฟู้ดแล้วก็หมูชีส
หมูชีส
โอเคแล้วแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็กินได้
แนะนำด้วยมันคือมันอร่อยหมดนาเบะก็อร่อยเรามีแบบเขาเรียกอะไรพาสต้าเมนไทโก ร้านคัตสึทั่วไปไม่มีนะเรามีข้าวนึ่งหน้าซีฟู้ด
อ๋อ อืม
ลาบโบยาไส้ทอดโอ้โหเมนูเราครบมากเลยอะ
จัดมาเลยไหมทุกเมนูเชียร์
จัดเลยทุกเมนู
โอเคได้ เดี๋ยวให้น้องสมัยแนะนำ
ก็คือที่นี่นะคะเรามีโคโกโร Secret Menu เราสามารถเปลี่ยนข้าวในหม้อดินเผาเนี่ยเป็นข้าวในหม้อหินร้อนมันจะออกมาแบบร้อนๆเลยมาพร้อมน้ำซุปพอมาถึงปุ๊บเราตักข้าวออกมาก่อนแล้วเราเทน้ำซุปลงไปปิดฝามันก็เหมือนเรามีข้าวต้ม
อืม
ดี ไอ วาย ข้าวต้มทำเองอีกอันนึงเหมือนล้างคอ
อ๋อ อ่ะงั้นชีสเป็นแบบเสิร์ฟแบบหม้อหม้อหม้ออะไรนะ
หม้อหม้อหินร้อน
หม้อหินร้อนอ๋อคือเป็นหม้อหม้อหม้อดินธรรมดากับหม้อหินร้อน
ใช่มาพร้อมน้ำซุป ใช่
โอเคเพิ่มเงินอีกเจ็ดสิบก็จะได้หม้อหินร้อน
คุ้มมากๆซุปเราทำเองอะกลมกล่อม
กับซุปเป็นซุปอะไรอะครับ ทุกอย่างเติมอะไรเติมได้มั่ง
ก็ตอนนี้คือข้าวเติมได้ซุปมิโซะเติมได้ผักเติมได้
โอเคก็เติมได้ทุกอย่าง
ใช่แล้วก็ซอสก็คือได้เรื่อยๆเลยวางอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคลองบวยโซดาที่หน่อยเมื่อกี้ขวดคือสวยมากจากญี่ปุ่นเลยขวดอยู่นู่นแต่เข้าเฟรมไม่ได้
แต่มันเป็นบ๊วยโซดานะ
อืม อร่อยนะเนี่ยขวดสวยมากเราปิดแบรนด์เอาไว้แล้วกันนี่เดี๋ยวดิขวดสวย เดี๋ยวลองไอ้นี่แล้วกันซอสของทงคัตสึเขาจะมีทั้งหมดสองซอสใช่ป่ะเป็นซอสเข้มข้นแล้วก็ซอสแพร ชิมชิมก่อนว่าซอสแพรเป็นยังไง เปรี้ยวๆหอมๆอ่ะอร่อยดีนะแพรครึ่งหนึ่งแล้วก็ซอสปกติครึ่งหนึ่ง เย่ อืม อร่อย
คือมันเค็มกับเปรี้ยวเข้ากัน
อืมปกติเราเจอแต่เค็มกับหวาน
ใช่ใช่
อันเนี้ยเค็มเปรี้ยวอารมณ์แบบซีฟู้ดแล้วบีบบีบมะนาวอะอะไรเงี้ยเอออันนี้มันก็จะได้
อ่า
feel อย่างนั้นแบบตัดเลี่ยนบ๊วยโซดากับอันนี้ I'm good
จบเลย
จบละ appetizer แรกจะเป็นโคเรเกะครีมปูนะเดี๋ยวข้างในน่าจะแบบเยิ้มๆเออเสียงแบบดูกรอบมากเลย
แต่เสียงกรอบมาก
ว้าว มันอ่อนแอมากเลยนะ
เราไปแกะมันแล้วไง <laughs> เอาห้ามเป่า
อืม อืมอืม creamy กรอบหอมอร่อยอืมดีมาก texture ดีมากเลยอ่ะมันแบบฟูๆหอมหอมอยากกิน main แล้วแต่ว่า main ยังไม่มามาแต่แบบว่าเครื่องเคียงที่เราสั่งไป
เรียกน้ำย่อยก่อน
อันนี้เป็นหอยโฮตาเตะขาวๆเนียนๆนะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
อืม อืมหอยดีมากกรอบ
เสียงกรอบมากอะ
หอยเด้งสด เออเลย อืม ต้องเก็บท้องไว้เมนูต่อไปด้วยไหม แต่ว่าตัวแป้งตัวทอดมันจะแบบมีความอมน้ำมันอยู่นิดนึงนะไม่ได้สลิมแห้งอะไรขนาดนั้นถ้ามันแห้งกว่านี้จะดีมาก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 
แต่แป้งเขากรอบฟู
เออแต่แป้งกรอบฟู
เสียงฟันกระทบแป้งอะ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
โคตรเพราะ
เมนของเรามาแล้วทัตสึกุ้งยักษ์ใช่ไหมฮะสันนอกกุ้งยักษ์กุ้งแบบชิ้นใหญ่จุกๆทุกคน นี่ แบบทอดมาแบบดูฉ่ำๆนี้หมูมันแบบว่ามีความแบบอมชมพูเล็กน้อยและในเซตเนี่ยก็จะมีมาพร้อมกับข้าวนะครับ แล้วก็ไข่ตุ๋น แล้วก็ซุป เป็นคนที่แบบชอบกินกุ้งมากชีวิตจิตใจ อ่ะ จิ้มนะ เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก อะไรนะ
เออ
อืม
เสียง
อ๋อ
ร้อนใช่ไหม
ร้อน เด้งดีมากเลยอะคือปกติอะอุณหภูมิที่เรากินเนี่ยมันจะไปดีเพราะว่าเรา insert ก่อนแล้วค่อยกินแต่อันเนี้ยเดี๋ยวนี้มาแล้วกินเลย
อ๋อ
insert เดี๋ยวค่อยทีหลังอ่ะเดี๋ยวพักนี้ไว้ก่อนแล้วรอเอาเอาหมูก่อนแล้วกันชมพูชมพูน่าจะนุ่มๆ
ของร้อน
แบบเนื้อแน่นนุ่มตัวซอสอ่ะมันแบบว่าช่วยชูรสหมูกับแป้งขึ้นมานะ ตัวข้าวอุณหภูมิเขาจะแบบพอดีกินเลย บางทีเปิดมามันจะร้อนไปใช่ป่ะอันนี้มันจะแบบความอุ่นแบบนิดๆกลับมากินกุ้งต่อ ร้อนอยู่ความสดใหม่จริงๆ texture ดีมากเลยเนาะแล้วซอสเขาก็จะแบบ ครีมครีมหอมๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะส่วนตัวชอบให้ข้าวแบบว่าร้อนๆแบบนิดนึงมาแบบควันขึ้นแล้วกินเข้าไปแล้วแบบมันแบบ joy ๆดีแบบเป่าไปกินไปอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนตอนเป่ากุ้งเมื่อกี้นะ
นะ อืมแบบต้องร้อนๆอร่อย เฮ้ยเดี๋ยวซุปหวานที่ชอบคือเขาจะแบบว่าไม่ได้มีแค่เอ่อ ไม่ใช่ดิเรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เต้าหู้
เต้าหู้ <laughs> คือในซุปแบบเขาไม่ได้มีแค่สาหร่ายกับเต้าหู้แต่ว่าจะมีเนื้อไก่เข้ามาด้วยซุปอร่อยหวาน ไข่ตุ๋น อืม เฮ้ย กำลังนึกอยู่มันมีกลิ่นแบบกลิ่นหอม ถ่านๆไม่ไหม้ปลาแห้งเออเป็นกลิ่นปลาแห้งขึ้นมาไม่รู้เดาถูกหรือเปล่านะเป็นหนึ่งในนั้น
<laughs> พยายามพยายาม
<laughs> มันหวานแล้วมันก็หอมแล้วมันก็ texture ดีอ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยเลย ลองลอง ลองลองจริงๆอะไรนะ
รอเวลานี้แหละ
นั่งคอยต้องงานนะ
ใช่ไหม
อืม มันหอมอะไรไม่รู้อะ
ความพิเศษของเซตนี้ก็คือเราเพิ่มอันเนี้ยเจ็ดสิบบาทเราจะได้ข้าวในหม้อหินร้อนวิธีการกินคือยังไงนะครับ
มาพร้อมน้ำซุปนะคะปกติแล้วเราก็จะเปิดฝาออกมาตักข้าวออกมาในนี้ก่อนเพราะมันจะร้อน้เกินไปทีนี้มันก็จะเหลือข้าวขอบๆใช่ไหมคะเราเทน้ำซุปลงไปเลยเรารอแป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดฝาเพราะมันร้อนมากแล้วเราพอเราปิดฝาลงไปรอมาห้าถึงสิบนาทีมันจะเดือดแล้วข้าวมันจะแบบกลายเป็น
โอ อ่า
ดี ไอวายข้าวต้ม
อ่าอันนี้คือผมตักข้าวมาก่อน
ได้เลยค่ะอ่ะ
เพื่อมากินกับนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้แหละความร้อนของข้าวที่อยากได้แล้วก็ใส่น้ำซุป
อ่าไม้ใส่ให้เลย
ใส่เลยครับ นี่น้ำซุปเป็นซุปอะไรครับ
มันเป็นซุปสูตรลับเลยอะ
สูตรลับที่นี่มีแต่ของลับ
ต้นตำรับ ให้รอแป๊บหนึ่งสักครู่แล้วเดี๋ยวปิด
อืมถ้าเกิดว่าแบบไปโดนก็คือมือไหม้หน้าไหม้
ใช่ห้ามโดนเลย
อ่ะระหว่างนี้เรา
วางได้เลยค่ะ
ย้ายที่โอ้ยเดือดมากดูดิเดือดมาก
เดี๋ยวมายกให้ไหม เดี๋ยวมายกให้ไหม
โอ้ยโอ้ยมันจะร้อนแล้ว
ไม่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แต่มันจะออกมานิดนึงต้องรอแป๊บหนึ่งเนี่ย
ดีขอบคุณครับอ่ะอันนี้เป็นชุดชีส ชีสก็คือเยอะมากแล้วก็โคตรยืดอ่ะ ไม่ได้แบบกินเมนูชีสอะไรอย่างงี้มานานมากๆแล้วอ่ะล่าสุดที่กินเนี้ยจะแบบช่วงช่วงวัยรุ่นครึ่งปีที่แล้ว
ช่วงวัยรุ่นเลยอะครึ่งปีอะ
โอเคมาครับโอ้ ชีสเต็มเต็มชีสมากกว่าเนื้อ คลิปจนเหนื่อยแล้วเนี่ย อืม แต่ชีสเขาหอมมากเลยนะผมแบบชอบกินชีสอะต้องมาลองเราแหวกชีสกินใช่ป่ะแล้วก็เอาเนื้อหมูให้เพื่อน
เรากินแต่ชีสเหรอ่ะ
กินชีสเฉยๆอะมันก็ไม่เลี่ยนนะอันเนี้ยเป็นน้ำซุปที่เราใส่มาแล้ว อ่ามันจะกลายเป็นแบบข้าวต้มเหรอครับ
ใช่ ดี ไอ วาย ข้าวต้มค่ะมันรสชาติจะแบบเชงเชงไม่ได้มีรสชาติอะไรจัดจ้านมากเหมือนกินล้างคอเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอช้อนหน่อย อ่า อืม อร่อยซุปซุปนี่อร่อยหมดเลยอ่ะก็แบบไข่ตุ๋นซุปนี่ซุปนี่ อืมแต่ร้อนจริงคนเป็นแบบเมนูแก้แห้ง ใครแห้งก็มากินอันนี้ อืมอร่อยมากอร่อยมากเมนาเบะก็เป็นหนึ่งเมนูที่แบบชอบสั่งแต่เวลาไปกินร้านคัตสึคนเดียวอ่ะจะไม่สั่งเวลาแบบไปกิน สามสี่ คนก็แบบแม่สั่งอันนี้ดิลองสั่งอันนี้ดิแล้วเราก็ชอบชอบจิกกิน อันนี้เปิดได้เลยไหมครับ
เปิดเลยเดี๋ยวให้ service เปิดให้ดีกว่า
อ่าก็เหมือนแบบข้าวหมูทอดราดไข่ง่ายๆนะ อันนี้เป็นสันอะไรนะครับสันนอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้คือหมูเขาอะให้มาชิ้นใหญ่จริงๆเวลากินอะอาจจะค่อยๆหั่นและกินก็ได้นะ
สันนอก
โอ้ ร้อนเหรอ
เขาบอกเขาว่าชอบร้อน
โอ้ กับซุปหวานเนื้อหมูของเขาอะตัวมันแทรกอะมันจะแบบน้อยกว่าที่อื่นทำให้เนื้อมันจะมีความแน่นกว่าแต่อันนี้ด้วยความที่เป็นสันนอกไปแหละต้องลองสันในแต่สันนอกแบบคนที่ชอบมันอะมันจะมีมันชิ้นๆมาให้คือแบบ ละลาย แต่ซุปหน้าเบะอร่อยนะ ร้อนมาก ไข่อร่อยดีนะครับเมนูนี้อันนี้เป็นมันที่มากับชิ้นสันนอก อืม
ๆมีความสุขฟิน
อืมอร่อยเนี่ยดูดิดูมันที่เขาให้มาดิเนี่ย อืม เอาไหมให้เห็นมองมานานแล้ว
ขึ้นเสียงกลืนน้ำลายหลายรอบอะ
แต่ว่าสิ่งที่ชอบอยู่ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะคือหม้อนี้
หม้อหม้อหม้อหิน
หม้อนี้
มันดูน่ากินเนี่ยมันมี texture ข้าวไม่ไหม้ด้วยนะ
ใช่มาที่เนี่ยกินเร็วไม่ได้นะ ปากพอง โอ๊ย เมนูต่อไปนะครับเป็นสันในแกงกะหรี่แกงกะหรี่นี่พิเศษยังไงไหมครับ
มันมีความเข้มข้นแล้วมีความเผ็ดนิดๆให้มันไม่เลี่ยนนะคะ
ทำเองเหมือนเดิมเหมือนกัน
ทำเองเหมือนเดิมทุกอย่างที่ทำเองหมดเลย
อันนี้จะเป็นเมนูแรกที่เราสั่งเป็นสันในมันจะมีความแบบฉ่ำๆกว่าสันนอกนิดนึงเดี๋ยวลองชิมน้ำแกงกะหรี่ก่อนนะ โอ้โหเผ็ดเผ็ดออกหู รสชาติจัดจ้านดี
ทันไหม
จะบอกว่าสันในที่นี่นุ่มมาก
จริงเหรอครับ
สามารถกินเข้าไปทั้งคำไม่มีทางติดฟันแน่นอน
จริงเหรอครับ
เคลมเลย
ต้องลอง
เคลมมากินเลย
สรุปหน้าแตก
เฮ้ย
<laughs> นุ่มไหม
อร่อย อืม นุ่มมาก มันไม่ได้อวยนะ เปลี่ยนละเอาเมนูแรกใหม่เป็นสันใน
ถ่ายไหม
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เป็นไรครับสันในอร่อยจริง ถ้าเกิดเราสั่งสันใน มาจิ้มกับอันเนี้ยน่าจะอร่อยมากแน่ๆนะเอาไหม
เนี่ยอันนี้ก็จิ้มได้อยู่นะ
แต่มันเลอะแกงกะหรี่แล้วอะเอาด้านนี้แล้วกันจิ้มกับซอสแพร ปั๊บ อืม อืม อันนี้แหละ แนะนำสันในทอดทงคัตสึ ไก่ทอด
เคี้ยว เคี้ยวก่อนไหม
ขอเชิญคุณสมายหน่อยครับเป็นไงบ้างทำร้านอาหารจากเออเอาก็มีพื้นฐานอยู่แต่พอมาเปิดร้านนี้แบบวุ่นวายไหมครับเรื่องการทอดอันนี้มันน่าจะยาก
ใช่ คืออันนี้คือเราเริ่มทุกอย่างใหม่หมดเลยจากศูนย์ ก็คือว่าเรามาบิวกันตั้งแต่เดือนมกราแหละว่าเฮ้ยกิมมิกร้านจะเป็นยังไงดี เรามีการได้คุยกับคนญี่ปุ่นจากเมืองนิงาตะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผสมผสานลูกแพรฉันมันก็ยากมากเพราะเราต้องเอาลูกแพรเนี่ยมาทำให้มันเข้ากับรสชาติอาหารต่างๆได้
แล้วแบบ train นานแบบกว่าจะทอดได้อย่างนี้นานไหมครับ
นานก็ฝึกกันมาแบบโอ้โหตั้งแต่กว่าจะทำเกล็ดขนมปังสดออกมาได้ก็นานมาก
เพราะตอนนี้ก็ยังแบบว่ายังแอบแอบว่าติดปัญหาอยู่นิดนึงด้วยเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เหมือนตอนเนี้ยค่ะเหมือนอาทิตย์เนี้ยเป็นอาทิตย์ที่เรา training กันแบบเต็มตัวก่อนที่จะเปิดร้านจริงก็คือวันนี้แบบอยากเชิญพี่นัทมาให้ช่วย test นั่นแหละว่าติติชมอะไรตรงไหนเราจะได้ปรับแก้กันก่อนเปิดร้านถูก
ได้ไม่รู้พูดเยอะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าบางอันก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> โอเคก็โดยรวมก็โอเคเลยคิดว่าตัวหมูสันในอะไรเงี้ยอร่อยดีอะไรเงี้ยครับตัวซอสก็คือซอสที่นี่ดีมากอยู่แล้วอืม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ไปมาแบบกินซอสกับสันในงั้นขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณมากค่ะสัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้ชอบไม่ชอบยังไง
อร่อย
ดีอยู่
ชอบอะไรบ้าง
ชอบซอส
ชอบซอสไข่ตุ๋น
ซอส ซอสดีไข่ตุ๋น
ก็ไอ้ข้าวที่มันเป็นเหมือนข้าวต้ม
ข้าวซุปใช่ไหมข้าวหม้อไอ้หม้ออะไรอะ
หม้อหิน
หินหม้อหิน
หม้อหินร้อนนะอร่อยมากอันนั้นอะซุปแล้วก็ซุปคือสิ่งที่ชอบที่เนี่ยคือเรื่องซุปซุปหวานแล้วก็หมูสันในอร่อยมาลองได้ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดนะครับข้างๆร้านชิคเก้นคลับถ้าเกิดว่าใครมาไม่ถูกเนี่ยนะฮะนี่ร้านชิคเก้นคลับนี่หน้าตึกเป็นอย่างนี้ บ๊ายบาย